4 ตัวละครระดับ Miss EX แต่ละตัวมีความสามารถอะไรบ้าง แล้วเก่งแค่ไหน สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Dragon Traveler เจ๊น้ำการค้าบริการเติมเงินเกมมือถือ บริการดีปลอดภัยราคาถูก มีเกมให้เลือกเติมมากมาย Seven Knights Rebirth ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค Prism แพ็คเล็กแพ็คใหญ่ แพ็ค Ruby และแพ็ครายเดือน บัตรรายเดือนก็เติมได้แบบถูกสุดๆ ติดต่อเติมเกมหรือสอบถาม inbox ได้ที่เพจเจ๊น้ำการค้า หรือจะ add ไลน์เติมเกมมือถือต้องเจ๊น้ำการค้า ไปจัดไปโดนกันได้นะครับ อัญเชิญมิสตู้นี้จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราผ่าน9-40 เขาจะมีให้เราเลือกฮีโร่ถึง 4 ตัวในตู้นี้นะครับ และแต่ละตัวเป็นระดับ EX ทั้งนั้น ต้องบอกเลยว่าทั้ง 4 ตัวละครนี้ tier ของตัวละครอยู่ในระดับสูงสุดณปัจจุบันของตัวละครสุดแกร่งเลยก็ว่าได้สำหรับเว็บนี้นะครับ แต่การที่เราจะเปิดตู้มิสได้เราก็ต้องมีตั๋วแบบพิเศษ เป็นตั๋วอัญเชิญมิสซึ่งจะได้จากไหนบ้าง จะมีจากแพ็กเกจของมิสจำกัดเวลา ตั๋วอาจจะได้น้อยหน่อยนะครับ ตามนี้เลย ถ้าใครอยากจะจัดแพ็คก็จัดแพ็คใหญ่ไปได้เลยเหมือนกันนะครับ และเรายังสามารถหาได้จากร้านค้าฮีโร่ที่จะใช้น้ำยาสลาม เวลาเราเปิดตู้อัญเชิญแบบปกติ หรืออัญเชิญ limited ก็จะได้มาได้มากน้อยแล้วแต่รอบนะครับ หลังจากที่ได้มาก็เอามาซื้อได้ แต่ตั๋วจะได้น้อยหน่อยนะ การเปิดในตู้นี้หลักๆที่เราจะได้เลยก็คือจะเป็นชิปเศษของตัวละคร 1 ชิปเศษจะอยู่ที่ 14% 2 ชิปเศษจะอยู่ที่ 6% 3 ชิปเศษจะอยู่ที่ 13% และ 5 ชิปเศษจะอยู่ที่ 7%ด้วยกัน ยังมีเป็นพวกกระดิ่งดอกไม้ หรือชิ้นส่วนหุ่นเป็นชิปเศษเพื่อเอามารวบรวมนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่เราจะได้รับเพชรสูงสุดเลยก็คือ 30,000 เพชรด้วยกัน เวลาเราเปิดจากตู้นี้ ด้วยความที่ว่าเขามีอยู่ 4 ตัวละคร จะมีอาทีนาฮาเดส อาเลส และก็โพไซดอน โพไซดอนเจ้าแห่งท้องทะเล เราจะได้จากสัญญาต้นไม้โลกจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเก็บคะแนนถึง 3,000 จะได้มา 1 ตัวอยู่แล้วนะครับ แต่เรามาดูความสามารถอื่นๆก่อน เทพธิดาแสนฉลาดอาทีนามนุษย์ห้ามเข้า เขาจะเป็นสายกาดจะสามารถเอาไปเล่นแผน Wilderness SP ของตนที่เสียไป จะสะสมโทสะเมื่อโทสะเต็มจะเข้าสู่สถานะบ้าคลั่ง เพิ่มความสามารถในการต่อสู้ของตนเอง แบบนี้ได้นะครับ หรือเราจะเล่นเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์คริสเตียน ได้รับแรงใจ แรงจูงใจ และทำให้ตนเข้าสู่สถานะพร เพิ่มความสามารถของตนในการต่อสู้ นี่เลยครับ buff แบบจัดเต็มมาก ถ้า 5 ดาวเราจะเล่นได้เลยก็คือ แสงศักดิ์สิทธิ์คริสเตียนก่อนนะครับ โดย skill ของเขาที่มีสำหรับพรสวรรค์ damage ฟื้นฟู ทุกครั้งที่โจมตีจะแนบ damage กายภาพเท่ากับ SP ที่เสียไปนะครับ แล้วก็จะฟื้นฟู SP ของตนที่เสียไปด้วยนะ ในขณะเดียวกันเมื่อตนมีแรงใจและแรงจูงใจจะเข้าสู่สถานะพร เมื่ออยู่ในสถานะพรเอฟเฟกต์พลังของกับดักจะเพิ่มขึ้น 30% นะครับส่วน skill การใช้งานจะมีผลเยาะเย้ยโล่ป้องกันและก็ damage ใช้ SP ของตนในขณะนี้ 40% มอบโล่ป้องกันเท่ากับ SP สูงสุด 60% ต่อเนื่อง 8 วิ และเล็งไปตำแหน่งเป้าหมายไล่เยาะเย้ย 8 วิใส่ศัตรูในระยะวงกลมใหญ่ และสร้าง damage กายภาพ 200% อีกต่างหากนะครับส่วน skill เฉพาะเนี่ยจะมี damage และก็ตีบวกทำให้ตนเองได้รับแรงจูงใจโยนโล่ใส่เป้าหมายเดี่ยวสามารถสร้าง damage กายภาพและก็ยิงกระเด็นได้ skill ถัดมา skill รับโซ่ชีวิตเมื่อ SP ของฝ่ายเราต่ำกว่า 30% ตนเองจะสร้างโซ่ลด damage เป้าหมาย 20% ในขณะเดียวกันโอน damage ที่เป้าหมายได้รับมายังตนเอง 60% ก็จะทำให้เพื่อนๆในทีมตุยได้ยากขึ้นได้นะครับ skill ถัดมา skill พิเศษโต้กลับหมุนเกลียวทุกครั้งที่ได้รับ damage มีโอกาส 25% สร้าง damage กายภาพเท่ากับพลังโจมตีของตนเองนะครับแก่ศัตรูในระยะวงกลมใหญ่ด้วยนะภายใน 2 วิจะเปิดใช้งานได้สูงสุด 1 ครั้งเมื่อ SP ของตนลดลงจะสะสมโทสะเมื่อโทสะเต็มเขาจะเข้าสู่สถานะบ้าคลั่งได้เมื่ออยู่ในสถานะบ้าคลั่งมีโอกาสเปิดใช้งาน skill เพิ่มขึ้น 35% ในช่วงนี้ skill จะไม่ cooldown นะครับก็คือใช้งานได้แบบต่อเนื่องเลยอาเทนาถือว่าเป็นหนึ่งตัวละคร key หลักสำคัญของการเล่นแสงศักดิ์สิทธิ์คริสเตียนนะครับตัวถัดมาราชายมทูตฮาเดสเขาเป็นสายนักเจือนเราจะเล่นเป็น Another World จุติคำพูดสุดท้าย stack ยิ่งสูงความสามารถในการต่อสู้ยิ่งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนี่เลยครับสังเกตที่ตัวเลขนะคำพูดสุดท้ายเมื่อฝ่ายเราตุยตนจะได้รับคำพูดสุดท้ายเพิ่มขีดความสามารถหรือจะเล่นเป็นปัญญาอาเคนเมื่อฝ่ายเราไล่ท่าไม่ตายตนจะได้รับปลุกตื่นก็จะสามารถตีบวก skill ของตนเองได้นะครับเมื่อฝ่ายเราไล่ท่าไม่ตายในส่วนของความสามารถพรสวรรค์จะมีตีบวกการโจมตีทั้งหมดของตนจะไม่ได้รับผลกระทบต่อ speed โจมตีปลุกตื่นเพิ่ม damage แก่ตนเอง 20% ฮีโร่อื่นๆฝ่ายเราทุกครั้งที่ได้รับปลุกตื่น 4 ชั้นจะเพิ่ม damage แก่ตน 10% นะครับและพัฒนาล่าวิญญาณ 1 ครั้งซ้อนทับ stack กันได้ถึง 4 ครั้งด้วยกันเลยนะโหดมากและถ้า up skill ถึงเลเวล3เนี่ยจะสร้างร่างแยกได้ด้วยนะครับดาวยิ่งสูงยิ่งโหดส่วนถ้าไม่ พิจารณาตัดสิน damage ขัดขวางไล่โจมตี สร้างร่างแยกที่เดิม 1 ตัว มีอยู่ได้สูงสุด 3 ตัวละคร เลื่อนตัวไปข้างหน้าเป้าหมายเดี่ยวอย่างรวดเร็วนะครับ สร้าง damage กายภาพถึง 740%และทำให้ล้มลง หากเอาชนะเป้าหมายได้ก็จะ reset skill นี้ และได้รับแต้มท่าไม้ตายถึง 4 จุด ก็คือถ้าแรงมากพอเนี่ยปิดศัตรูได้ได้เบิ้ล skill ต่อ และร่างแยกสืบทอดพลังโจมตีของตน 40%จะไม่ถูกโจมตีและเคลื่อนที่ก่อนไม่ได้ หากในบริเวณมีเป้าหมายจะโจมตีทั่วไปแก่เป้าหมาย โจมตีจะเว้น 4.5 วิ ทุกครั้งที่ไล่ท่าไม่ตายร่างแยกจะเคลื่อนที่ไปใกล้หน่วยศัตรูและโจมตีทั่วไป 1 ครั้งด้วยกัน skill ถัดมา skill เฉพาะ damage ตีบวกโจมตีทั่วไปของตนเองนะครับทุกครั้งที่พัฒนาจะทำให้การโจมตีทั่วไปเพิ่ม damage 1 ขั้น สร้าง damage สูงสุด 4 ขั้นด้วยกัน แต่ละขั้นจะสร้าง damage กายภาพแก่เป้าหมายเดี่ยว 160% ขั้นที่4เนี่ยจะสร้างเป็น 2 เท่า ส่วน skill ถัดมานะครับ skill รับ อันนี้ก็จะตีบวกเหมือนกันนะ ตีบวกในที่นี้ก็คือเพิ่มความสามารถพวกการโจมตีนี่แหละ เมื่อโจมตีเพิ่ม damage แก่ตนเอง เท่ากับสัดส่วน SP ที่เป้าหมายเสียไป เมื่อ SP เป้าหมายเสีย 1% ก็จะเพิ่ม damage แก่ตนเอง 0.4% ซึ่งเพิ่มได้เยอะแบบมากๆเลยนะครับอันนี้ และก็ต่อมานะครับ skill พิเศษ ดินแดนบริสุทธิ์ตีบวกฟื้นฟูปลดอ่อนแอ ทุกครั้งที่เมื่อหน่วยเราถูกเอาชนะตนจะได้รับคำพูดสุดท้าย 1 ชั้น เมื่อมีคำพูดสุดท้าย 1 ชั้นนะครับโจมตีของตนเองก็จะเพิ่ม 1%และยังใช้คำพูดสุดท้าย มีภูมิคุ้มกันต่อ damage ถึงตุยที่ตนได้รับในครั้งที่1/2ปลดสถานะ debuff และสถานะควบคุมของตนเองทั้งหมด บินไปยังร่างแยกบนสนามเพื่อดูดซับทุกครั้งที่ดูดซับ1ร่างแยกก็จะฟื้นฟู SP ได้ด้วยนะครับขณะเดียวกันก็จะสร้าง damage แก่เป้าหมายเท่ากับพลังโจมตีของตนเอง แก่ศัตรูในระยะเส้นทางถึง 230% ซึ่งถ้าจำนวนคำพูดสุดท้ายไม่พอ หรือมีร่างแยกไม่พอเนี่ยก็จะเปิดใช้งานไม่ได้สำหรับ skill พิเศษ อันนี้จะโหดมากถ้าเราเล่นสายจบไวปิดได้เลยนะครับ combo ต่อเนื่องโคตรดี ตัวที่ 3 นะครับอาเลสเทพแห่งสงคราม เขาก็จะอยู่ในแผนเงาลับ Illusion skill บางส่วนของตนเปิดใช้งานเอฟเฟกต์ลงโทษแก่ศัตรูที่ใช้พลังงานท่าไม้ตายไม่ต่ำกว่า 4 และเอฟเฟกต์ครั้งนี้ก็จะได้รับการตีบวกนี่เลยครับ หรือจะใช้เป็นแผนปลุกตื่นได้ พรสวรรค์ damage ตีบวก การโจมตีทั่วไปของเขานะครับก็จะสร้าง damage AOE damage กายภาพเท่ากับ SP สูงสุดของตนเองเพิ่มอีก 16% ทุกครั้งโจมตีทั่วไปจะสร้าง damage หรือเมื่อตนเองได้รับ damage จากโจมตีทั่วไปจะสะสมพลังงาน 5%ด้วยกันนะครับ เมื่อพลังงานเต็มจะเพิ่มความแข็งแกร่งหมัดเทพพันปอนด์และระบูดหมัดได้ด้วย ซึ่ง skill level 2เนี่ยยานสงครามอมตะหลังเปิดใช้งานก็จะ reset cooldown หมัดเทพพันปอนด์ได้ทำให้สามารถใช้งานท่าไม้ตาย-1นะครับดีมาก นี่ยังไม่รวมถึง skill level ที่สูงขึ้นนะครับส่วนท่าไม้เนี่ยก็จะเป็นหมัดเทพพันปอนด์เนี่ยแหละครับ damage กำจัดไล่แขนคู่เข้าสู่สถานะระบูดต่อยหมัดต่อเนื่องไปข้างหน้าสร้าง damage กายภาพเท่ากับพลังโจมตีของตนเองนะครับในระยะสั้น 600%ด้วยกันนะและแนบเอฟเฟกต์กำจัดเมื่อพลังงานเต็มจะแนบ damage กายภาพเท่ากับ SP สูงสุด 44%ด้วยกัน skill นี้จะเปิดใช้เอฟเฟกต์ลงโทษ เมื่อเปิดใช้เอฟเฟกต์ลงโทษจะแนบ damage เท่าตัวเพิ่มอีกนะครับและเป้าหมายที่ถูกลงโทษเนี่ยก็จะไล่มึนงง 4 วินะครับทำให้ติดมึนงงได้ด้วย แต่จะเน้นศัตรูน้อยเป้านะครับหรือเป้าเดี่ยวนั่นแหละระยะสั้น ส่วน skill เฉพาะนะครับระบูดหมัดส่งหมัดอันทรงพลังแก่ศัตรูในระยะรูปพัดด้านหน้า สร้างความเสียหายถึง 190% นะครับและแนบ damage กายภาพแก่ศัตรูในศูนย์กลางถึง 19% ของ SP สูงสุดของตนเองได้ด้วยนะครับเมื่อพลังงานของตนยิ่งสูง damage ของ skill นี้ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น skill ถัดมานะครับ skill รับ damage ตีบวกมึนงง เมื่อโจมตีหน่วยฝ่ายศัตรูที่อยู่ในสถานะควบคุม damage ก็จะเพิ่มขึ้น 40%และเมื่อฝ่ายเราปล่อยท่าไม้ตุย 1 ครั้งตนจะได้รับปลุกตื่นด้วยนะครับแรงมากอีก skill ก็จะเป็น skill พิเศษใช่ไหมเมื่อตนเองได้รับ damage ถึงตุยครั้งแรกจะได้รับไร้เทียมทานระยะสั้นและไล่หยุดเวลาได้เขาบอกว่าวงกลมค่อนข้างใหญ่ 5 วิด้วยกันนะครับสามารถไล่หยุดเวลาได้ถึง 5 วิอย่างนี้ก็ให้เพื่อนช่วยกระซวกได้ทุกครั้งที่ใช้พลังงาน 10% ก็จะฟื้นฟู SP เท่ากับ SP สูงสุดของตนเองซึ่งสูงถึง 100% นะครับฮิวตัวเองได้อีกต่างหากโคตรดีส่วนตัวสุดท้ายโพไซดอนเจ้าแห่งท้องทะเลระดับ EX เราจะเล่นเป็นรูปแบบแผนสะท้อน Element หรือจะเป็นเงาลับ Illusion ได้ skill พรสวรรค์จะมี debuff skill ทั้งหมดของโพไซดอนแนบเยือกเย็นเมื่อฝ่ายเราเปิดใช้งานปฏิกิริยา Element นะครับจะเพิ่ม damage เวทเท่ากับโจมตีแก่โพไซดอนทันที 80% ด้วยกันส่วน skill การใช้งานปาวานคำรามเขาจะควบคุมน้ำท่วมก่อนโจมตีหน่วยฝ่ายศัตรูข้างหน้าขนาดใหญ่สร้างความเสียหายถึง 400% skill เฉพาะจะมีตีบวกกับกำจัดหลังเริ่มต่อสู้ก็จะสามารถอัญเชิญพายุหนาวเหน็บกำจัดฝ่ายศัตรูทั้งหมดต่อเนื่องก่อนได้เลยนะครับ 260% เปิด turn มาก็สามารถไล่ได้เลย skill ถัดมา skill รับคลื่นใต้ทะเลอันนี้จะมีผล damage แล้วก็ใช้พลังงานจะได้รับพลังงานสูงสุด 5 จุดเมื่อฝ่ายเราเปิดใช้ปฏิกิริยา Element จะได้รับพลังงาน 1 จุดเมื่อสะสมเต็มก็จะไล่ทันทีแล้วก็ล็อกหน่วยศัตรูที่ใช้พลังงานท่าไม้ตุยต่ำที่สุดก่อนต่อเนื่องซึ่งสร้างความเสียหายโดยรวมถึง 135% ก็เป็นอะไรที่ดีมากส่วนอีก skill หนึ่งนะครับ barrier น้ำแข็ง skill พิเศษอันนี้จะมีผลฟื้นฟูหลังฮีโร่ฝ่ายเราได้รับ damage ถึงตุยก็จะแช่แข็ง 3 วิทำให้ภูมิคุ้มกันต่อ damage ถึงตุยและจะฟื้นฟู SP เท่ากับพลังโจมตีของตน 400% สูงสุดไม่เกิน SP สูงสุดของเป้าหมายนะครับจะเปิดใช้งานได้ 1 ครั้งใน 1 สนามการต่อสู้ต้องบอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมีดีแตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นแผนไหนแต่ถ้าเราอยากจะไปความสามารถสุดทางเล่นง่ายหน่อยก็ไปเล่น Element ได้นะครับอย่างโพไซดอนดีถ้าเราจะเล่นสายยื้อยืนโหดยืนนานเทพธิดาแสนฉลาดอาทีนาจะเป็นอะไรที่โคตรโหดเลยครับถึกแต่ถ้าใครเน้นปิดศัตรูเร็วก็คงต้องเล่นฮาเดสราชายมทูตเก่งมากแต่ส่วนอีกตัวหนึ่งอ่ะจะเน้นไปทางหยุดเวลาอาร์เลสนอกจากเราจะไปทำโพไซดอนขึ้นสู่ 6 ดาวก็จะไปใช้รูปแบบแผนคู่กันได้หรือเราจะไปเล่นรูปแบบแผนคู่กันระหว่างอาร์เลสกับฮาเดสก็ได้นะครับแต่ต้องเป็นอาร์เลส6ดาวก่อนนะถึงจะได้ก็ด้วยความที่ว่าเป็นตัวละครที่ได้มายากมากๆความเก่งก็เลยสุดทางแบบมากๆฉะนั้นถ้าใครมีงบก็ไปจัดไปโดนกันได้นะครับส่วนตัวผมเชียร์เป็นโพไซดอนเพราะหลังจากที่ได้ลองตัวทดสอบในกิจกรรมรอยแยกมาแล้วโอ้โหโคตรโหดนะครับเปิด turn มาก็แช่แข็งได้เลยและเป็นตัวเก่งมากใน PVP อีกทั้งเราจะสามารถอัปเกรดดาวได้ไม่ยากด้วย part นี้ก็พามาดู 4 ตัวละครระดับ EX ในตู้แบบพิเศษก็ถ้าใครมีงบไปจัดไปโดนกันได้ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับของจริง